Ulanzi Claw นะครับเป็น Quick Release ราคาประหยัด สำหรับกล้องถ่ายรูปของคุณนะครับที่ทำให้การใช้งานของคุณนั้นคล่องตัวมากขึ้น สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ไอทีกับพี่อาร์ตนะครับสุนันท์อาร์ต ดอท คอม วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Ulanzi Claw นะครับที่เป็น Quick Release ราคา ประหยัดที่จะทำให้เราสามารถถอดสลับนะครับการใช้งานต่างๆนั้นได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งราคาของมันนั้นอยู่ที่ สิบเก้าเหรียญเก้าสิบเซนต์นะครับจากเว็บไซต์ Ulanzi ซึ่งนอกจากไอเป็นแบบ claw ธรรมดานะครับแบบนี้นะครับจะมีเป็นแบบที่ ติดสายกระเป๋าเป้สายสะพายครับจะเป็นอีกตัวนึงที่เป็นยาวๆซึ่งหลักๆที่ตลาดกล้องของฉันอยู่จะเป็นแบรนด์นั้นแหละแบรนด์ดังนะครับ สองถึงสามพัน บาทจะเป็นตัวโปรจะเป็น สามพันสี่ร้อย บาท Ulanzi ทำออกมาราคาถูกกว่านั้นเยอะครับตัวนั้นที่ติดหน้าอกนะดูเว็บ Ulanzi ขึ้นตรงนี้ให้แล้วกันไม่แน่ใจซึ่งนั้นผมไม่ได้สั่งมาผมสั่งมาแต่ตัวธรรมดาเพราะว่าผมไม่ชอบเหน็บเอวหรือว่าเหน็บอกเจ้า Ulanzi Claw นะครับผมสั่งมาสองตัวนะครับเพราะหนึ่งตัวจะมีแค่นี้เอง มันจะเป็น Quick Release ที่มีประโยชน์มากๆคือต้องมีมากกว่าหนึ่งตัวนะครับคือตัวหนึ่งผมติดไว้กับตัว Hand Grip ของ Sony แล้วก็ตัวมันก็ติดอยู่กับเจ้า เอ เจ็ด ซี นะครับตัวเก่งส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นก็มาใส่กับเพลท ของขาตั้งกล้อง อันนี้ เสร็จนะครับเวลาจะใช้งานนะครับเวลาไปข้างนอกก็แบบนี้เลยใส่กระเป๋าไว้เดินเข้ามาปุ๊บถ่ายภาพแบบนี้หรือว่าจะถ่าย vlog ซึ่งผมจะถ่าย vlog เป็นหลักก็หยิบออกมาปุ๊บประกบ พับมีตัวล็อกตรงนี้เลื่อนมาพัว ก็จะกดไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าจะถอดก็ปลดล็อกกดฟับหลุด ใส่ถอดใส่ถอดนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ grip Sony ซึ่ง grip Sony นั้นมันจะสามารถ กดแล้วหมุนได้ใช่ไหม สำหรับคนที่ไม่ใช้ grip Sony ใช้ grip ปกติที่เป็น tripod เล็กๆหรือว่าเป็นพวก GorillaPod อย่างเงี้ยความสะดวกของมันก็คือว่าด้วยความที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับด้านเท่า ก็สามารถทำให้เราใส่มุมนี้ก็ได้ ใส่ มุมนี้ก็ได้นะครับคือใส่ด้านไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม ด้านเท่า แบบนี้ ส่วนเวลาผมจะต้องการใช้ tripod ผมก็ยกขึ้นมาเอา tripod มาแล้วก็ประกบ พับ ไม่ต้องมานั่ง ขัน ถอดจากนี้มาขันใส่ tripod แล้วขันใครที่ใช้แบรนด์หลักนะครับแบรนด์นั้นแหละอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่าคงรู้จักแล้วก็คงคล่องตัวการใช้งาน Quick Release System ดีพอสมควรใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับหรือว่าเหมือนผมมาเห็นแล้วแบบโหอยากได้ว่ะแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์เพราะเราไม่เหน็บเอวเราไม่เหน็บสายสะพายเป้ ผมจะต้องการที่มันถอดไปถอดมาระหว่าง tripod ตัวเล็กที่ตั้งถ่ายตอนนี้ tripod ตัวใหญ่ที่เราไปถ่ายยืนอยู่ข้างนอกหรือว่า hand grip ที่จะเอาไปบล็อกด้านนอกนั้น ไอตัว Peak Design ชื่อผู้ชื่ออะไรแล้วกัน มันตัวหนึ่งสองสามพันคือเซตหนึ่งเนี่ย ผมก็ต้องใช้ทั้งหมดประมาณเกือบ ห้าพัน บาท แล้วมันได้ plate กว้างๆอ่ะที่เขาเอาไว้เหน็บกระเป๋า แต่ดันต้องซื้อรุ่น Pro เพราะรุ่น Pro ด้านหลังมันมีรูมาติดกับพวกนี้ได้ เป็นการเอามีดฆ่าโคมาฆ่าไก่อะ เลยรู้สึกว่าเหมือนไม่คุ้ม พอเห็น Ulanzi มีตรงนี้ปั๊บพึ่ง ก็เลยมองว่า ตอบโจทย์มากๆนะครับ ด้วยราคาที่ถูกกว่า แล้วก็ตอบโจทย์กว่าคือเราไม่ต้องการจะมาเหน็บอก แต่ของเขามีขายได้ลืม แต่ผมไม่ได้ใช้เหน็บอก ผมเอามาใช้ย้ายไปย้ายมา tripod ใหญ่ tripod เล็กนะครับ ตัวมือ grip เสร็จปุ๊บถอดมาฟับ ใส่นี่ฟับอ่าเอามาตั้งแล้วก็ยืนพูดพูดพูด เกือบหล่นพูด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 อะไรอย่างเงี้ยฟึบใส่ hand grip ฟับ ถ่าย vlog ต่อได้เลย นี่คือความสะดวกที่ผมค้นพบนะครับกับ สิบเก้า เหรียญเก้าสิบ เซนต์ สองตัวก็ยี่เอ่อสามสี่สิบเหรียญประมาณ สี่สิบ เหรียญรวมค่าส่งอีก หกเจ็ด เหรียญประมาณนี้ก็เสียเรียกว่าตอบโจทย์พอสมควรนะครับ ถามว่าตัวนี้มีข้อติไหมนะต้องบอกว่าผมพบข้อติที่ในการใช้งานนั้นอยู่ สอง ข้อ ข้อแรกเนี่ย จะเรียกว่าข้อติก็ไม่เชิง เรียกว่า เขาออกแบบมาเพื่อใช้งาน แบบนี้ ใช่ไหม ดังนั้นมันก็จะไม่มีรูหรือไม่มีพื้นที่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่เราจะสามารถใส่สายคล้องมือหรือใส่สายคล้องคอนะครับ หรือใส่ตัวนั่นแหละของ Peak Design ที่เป็นสาย Quick Release ใส่สายสะพายเนี่ย มันใส่ไม่ได้เว้ย ก็ใครที่ชอบคล้องตรงฐาน plate ของ Peak Design Ulanzi ไม่มีนะครับ รุ่น Claw มันเลยไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่อื่นๆนั้นบอกเลยว่าราคานี้นะครับ แล้วตอบโจทย์การ Quick Release ที่เราไม่ได้ไปประกบกับอุปกรณ์บนตัวเรานะครับ แค่แค่ต้องการ Quick Release กับพวกนี้เนี่ย ตอบโจทย์มากๆนะครับ กับ Ulanzi Claw นะครับ ใครสนใจก็ไปหาซื้อเอาเองนะครับ เพราะอันนี้เราซื้อเองรีวิวเองไม่ต้องอวยนะครับ แล้วก็ไม่มี affiliate link ด้วยนะครับ ใครมี affiliate link ก็มาชวนไปสมัครได้นะเผื่อจะได้ค่าคงค่าคอมกับเขาบ้าง เอาเป็นว่านะครับ Ulanzi Claw นั้นเป็นอ้าวนี่มันกล้องไม่ใช่ เอาเป็นว่า Ulanzi Claw นะครับ ตัว Quick Release System ดีๆนะครับ ราคาไม่แพงที่ตอบโจทย์นะครับ การใช้งานสไตล์ของ Vlog ได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ บาย